อาลัยแหวนฐิติมาร็อกเกอร์สาวเรามีเราในความทรงจำหากเอ่ยถึงชื่อแหวนฐิติมาสุตสุนทรหลายคนต้องนึกออกเพราะเธอเป็นร็อกเกอร์หญิงระดับแถวหน้าที่ร้องเพลงได้หลากหลายแนวทั้งป๊อปร็อก หรือลูกทุ่งก็ยังได้แต่ช่วงที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนเพลงตกใจไม่น้อยเมื่อมีข่าวออกมาว่าแหวนฐิติมาป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมมาห้าปีแล้วซึ่งแพทย์ได้ทำการรักษามาตลอดจนหายแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่รู้กัน โรคนี้ก็ไม่หายขาดแหวนกลับมาป่วยใหม่อีกครั้งเธอต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชครั้งนี้มะเร็งได้ลามมาที่กระดูกทำให้ต้องเข้ารับคีโมอย่างต่อเนื่องซึ่งคนใกล้ชิดปูกรุงเกษมสามี ก็ได้มาเฝ้าไข้ทุกวันและตัวคนป่วยเองก็ได้กำลังใจดีจากครอบครัวและลูกสาวปันปันเต็มฟ้าที่เพิ่งได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยงานนี้ทำเอาคุณแม่ภูมิใจมาก โพสต์ลงอินสตาแกรมด้วยตัวเองเลยทีเดียว อีกทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการเพลง ต่างก็รวมใจกันแบบไม่แยกค่ายไม่แยกสังกัดจัดคอนเสิร์ตรวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเราเพื่อให้กำลังใจแหวนฐิติมา โดยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กรกฎาคม มีศิลปินกว่าเป็นบุตรของพันโทนายแพทย์ สมภพและนางสุภาพรสุตสุนทรประวัติการศึกษาแหวนเรียนชั้นประถมศึกษาอยู่โรงเรียนราชินีบน มัธยมศึกษาโรงเรียนสตรีวิทยาและปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแหวนฐิติมา เริ่มร้องเพลงให้กับวงโอเรียนเต็นพัง ประจำอยู่ที่โรงแรมมนเทียนวงฮอตซิลลี่อาริสโตแคทและอิดซึนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แหวนได้เข้าวงการบันเทิงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เธอเริ่มจากการเป็นนางเอกละครทีวีให้กับค่ายกันตนา เรื่องแรกคือสวนทางเถื่อนทางช่องห้าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากนั้นมาเธอก็เข้าสู่วงการเพลงเต็มตัว ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง วัยระเริง ซึ่งเป็นเพลงแรกที่ทำให้เธอเริ่มเข้าสู่การเป็นนักร้องอาชีพ เรียกว่าตอนนั้นแหวนฐิติมาเป็นนักร้องหญิงร็อกคนแรกของไทย ซึ่งการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ครั้งนี้ และได้รับการชักชวนจากเต๋อเรวัตพุทธินันท์ ให้มาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดแกรมมี่และเป็นนักร้องลำดับที่สี่ของแกรมมี่ซึ่งคนแรกคือแพทย์หญิงพันธิวาคนที่สองคือเต๋อเรวัตคนที่สามคือตู่นันทิดาและแหวนฐิติมาคือลำดับที่สี่ของแกรมมี่ แหวนฐิติมาเป็นนักร้องที่สามารถร้องเพลงได้หลากหลายแนว แบบวาไรตี้ป๊อปร็อกหรือลูกทุ่งก็ได้งานเพลงชุดแรกของแหวนฐิติมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชุดฉันเป็นฉันเองถือเป็นการแนะนำตัวของแหวนฐิติมาสุตสุนทรกับแฟนเพลง มีเพลงฮิตเช่นไดอารี่สีแดงผู้หญิงคนนี้เชิ้ตแขนยาวไทยสีเทาและงานชุดแหวนฉันเป็นฉันเองประสบความสำเร็จด้านยอดขายอย่างมากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพลงเรามีเราทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศรู้จักนักร้องที่ชื่อแหวนฐิติมา และเพลงเรามีเราเป็นเพลงที่ดังมากในยุคนั้นและถือเป็นเพลงที่อมตะของวงการเพลงไทยเพลงหนึ่งเลย เส้นทางการเป็นนักร้องของแหวนเปรียบเสมือนเส้นกราฟที่ค่อยๆไต่ระดับความนิยมไปสู่จุดสูงสุดทีละน้อยทีละน้อย จากชุดหนึ่งไล่เรียงมาจนถึงชุดที่สี่สัญญิงสัญญาที่มีเพลงร็อกเกือบทั้งอัลบั้ม โดยเฉพาะเพลงฟ้ายังมีฝนหยึกยักษ์สัญญิงสัญญางานชุดสัญญิงสัญญาถือว่าประสบความสำเร็จในด้านยอดจำหน่ายมากกว่า เก้าแสน ตลับ และโปรโมทชุดสัญญิงสัญญาข้ามปีทำ เอ็ม วี ชุดนี้ถึงเจ็ดเพลงและก็มีงานเพลงอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับพี่พี่คิดว่าจะร้องเพลงช้าอย่างเดียวไม่ได้เวลาออกคอนเสิร์ต ด้วยเหตุนี้ในงานเพลงของพี่จึงต้องมีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็ว พี่ออกเทปมาสิบกว่าชุดแล้วถึงวันนี้อย่างแรกเราต้องดูแลตัวเอง ทั้งน้ำเสียงและรูปร่างหน้าตานี่ก็สำคัญ อย่างที่สองเพลงในยุคก่อนๆนี่จะเป็นเพลงที่อยู่ในใจคนฟังเสมอ แนวเพลงสมัยก่อนค่อนข้างชัดเจน อย่างเพลงพี่ตู่นันทิดาก็จะเป็นแบบเพลงเพราะเนื้อหาดีส่วนของพี่แหวนก็จะสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่หรูจนเกินไป กลางกลางคนที่ฟังเพลงพี่แหวนมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้ก็ยังคงฟังเพลงของเราอยู่ เพราะเพลงสมัยก่อนจะคลาสสิกมากฟังได้เรื่อยๆและด้วยความที่เราไปแสดงสดทั่วประเทศไทยมาแล้ว ทำให้ภาพของเราอยู่ในใจของคนฟังมาถึงวันนี้ที่รักความเป็นนักร้องจนซึมเข้าไปในสายเลือดการร้องเพลงจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว พี่จะร้องจนกว่าจะร้องไม่ได้ถึงจะมีคลื่นลูกใหม่เข้ามา พี่คิดว่ายังมีคนรู้จักพี่แหวนอยู่ แต่ความโด่งดังก็ต้องน้อยลงไปเป็นธรรมดา เหมือนกับก่อนหน้าที่พี่จะก้าวขึ้นไปยืนตรงจุดสูง นักร้องที่เป็นที่รู้จักก็จะมี คุณณัฐดาวิยการคุณทิพย์วรรณปิ่นพิบาล พอถึงช่วงที่พี่ดังพี่พี่เขาก็ยังมีที่ของเขาอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นนักร้อง ไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่อยู่ที่ความจริงใจกับงานพยายามสร้างคุณภาพให้ดีอยู่ตลอดเวลา คนที่เป็นนักร้อง แก่ก็ร้องได้เราต้องสร้างคุณภาพและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเข้ากับยุคสมัยตลอดเวลาและเธอก็ยังเคยให้สัมภาษณ์หลังจากที่รักษามะเร็งต่านมาหายไปแล้วในรอบแรกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะและไม่กลัวตายอีกต่อไปแล้ว คือชีวิตเรามันก็ต้องเจออะไรผ่านเข้ามาในชีวิตบ้างแต่ใจเราสำคัญที่สุดเพราะถ้าใจเราแข็งแรงมันก็จะผ่านพ้นไปได้ใจเรามันต้องสู้ด้วยไม่งั้นร่างกายเราก็จะอ่อนแอเราก็ไม่ได้ถึงกับว่าสู้กับเขานะ เพราะเราก็ไม่เคยโกรธเขาเลยมะเร็งเนี่ยเพราะการที่เขาเข้ามาเยี่ยมเยียนมาเกิดในตัวเรามันสร้างสิ่งดีๆให้เราหลายอย่างมากเท่าที่เราทบทวนไม่ว่าจะนิสัยใจคอความรู้สึกนึกคิดมันสอนเรา เพราะเราได้เจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอคนที่ลำบากยากไร้ความเห็นแก่ตัวของเราอาจจะน้อยลงความวีนมีน้อยรู้สึกว่าตัวเองคิดดีขึ้นนะเพราะเขาสอนเราว่าคิดดีมันดีกว่านะ แต่ถ้าสมัยก่อนอาจจะมีบ้างเวลาไม่ได้ดั่งใจมีวีนบ้างแต่ตอนนี้ใจเย็นขึ้นขับรถยังช้าลงเลยไม่รู้จะรีบไปทำไมยิ้มเรามองเห็นความตายมั้งแต่เราผ่านมาได้ความตายจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่กลัว ห่วงแต่คนที่เขาอยู่กับเราแล้วเราจะมีประโยชน์ช่วยเขาได้เท่านั้นแต่ตัวเราไม่กลัวแล้วเป็นแล้วเราก็รักษากันไปแล้วก็หายได้และอาจจะเป็นอีกก็ได้อาจจะตายก็ได้มันก็เป็นได้หมด เราก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วกัน